สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเสือหิวกันอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาชวนเพื่อนๆทำต้มยำกุ้งน้ำข้นกันสำหรับวันนี้นะคะ วัตถุดิบของเราก็มี วันนี้เราได้กุ้งก้ามกรามมา 1 กิโลกรัมค่ะ ตอนที่เราซื้อมานะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเรานำมาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ เราจะใช้กรรไกรนะคะ ตัดในส่วนของหัวที่เป็นแข็งๆแล้วก็หนวดนะคะออก แล้วก็ใช้กรรไกรนะคะ เลาะส่วนที่เป็นเปลือกตรงนี้ออกค่ะ เวลาที่เราทานเนี่ยเราจะได้ทานได้ง่าย ๆ ค่ะ เครื่องต้มยำนะคะก็จะมีใบมะกรูด ข่า ตะไคร้ทุบ หอมแดง รากผักชี เห็ดฟาง ผักชีฝรั่ง ผักชี มะนาว น้ำมะขามเปียก วันนี้ต้มยำของเราเราจะใส่น้ำพริกเผาด้วยค่ะ น้ำปลา เกลือป่น พริกขี้หนูสวน พริกแห้งทอด ผงชูรส และนมข้นจืด ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วอย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำต้มยำกุ้งกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราจะตั้งน้ำให้เดือดก่อนนะคะ น้ำเริ่มเดือดแล้วเราจะใส่เครื่องต้มยำลงไป ตะไคร้ ข่า รากผักชี หอมแดง ใบมะกรูด เกลือป่นครึ่งช้อนโต๊ะ รอให้น้ำเดือดก่อนค่ะ น้ำเริ่มเดือดแล้วเราใส่ผงชูรสลงไปค่ะ ประมาณครึ่งช้อนชา ตามด้วยเห็ดฟาง แล้วก็ตามด้วยกุ้งค่ะ ต้มยำของเราตอนนี้กุ้งแล้วก็เห็ดฟางสุกแล้วนะคะ กุ้งเขาจะสุกเร็วค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำมะขามเปียกลงไปค่ะ น้ำมะขามเปียกเราเตรียมไว้3ทัพพีค่ะ แล้วก็น้ำพริกเผา เดี๋ยวเราจะละลายก่อนค่ะ ใส่น้ำพริกเผาลงไปเลยค่ะ น้ำพริกเผาละลายแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลองชิมรสชาติกันดูก่อน ก็มีรสชาติเปรี้ยวเค็มแล้วนะคะ ตอนนี้ทุกอย่างสุกแล้วเราจะใส่นมข้นจืดลงไปค่ะ วันนี้น้ำข้นของเราเราก็จะใส่นมเยอะๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะตักมาปรุงรสชาติข้างนอกนะคะ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยทุกอย่างแล้วค่ะ เดี๋ยวเราปิดแก๊สแล้วมาปรุงรสชาติกันเลยค่ะ ต้มยำของเรานะคะ ต้องเผ็ดจี๊ดจ๊าดค่ะ พริกขี้หนูทุบค่ะ พริกแห้งทอดของเราค่ะ เราจะบีบมะนาวลงไปค่ะ บีบมะนาวลงไป2ชิ้น เติมน้ำปลาอีกค่ะ2ช้อนโต๊ะ ทีนี้เราก็มาตักต้มยำเรากันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะตักน้ำกับเห็ดขึ้นมาก่อนนะคะ โรยหน้าด้วยผักชีกับผักชีฝรั่งค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต้มยำกุ้งน้ำข้นก็เป็นหนึ่งเมนูที่วันนี้เสือหิวนำมาฝากกัน ก็ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วอย่าลืมติดตามบน Facebook Fanpage ของเสือหิวด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เสือหิวต้องขอขอบคุณมากและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ